สวัสดีค่ะ วันนี้วันลอยกระทง ฉันได้ได้กระทงมาแล้วค่ะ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 ฉันได้กระทงมาแล้วฉันจะพาตาทีบลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เอาแบทแมนไปโยย
นี่ยายได้กระทงแล้วกับตาสองคน
นอนด้วย
ดูกระทงยายสิ โอ้
ยายไอ่
นี กระทงยาย ตันเทรนนี่
เป็นดอกไม้เลย
เออ ดอกไม้เลยอะฟัน ฟัน ดูสิกระทงยายสวยไหม
โอ้ว้าว
ว้าวโอ้ยอย่าจับอย่าจับแรงเดี๋ยวกระทงยายหลุด กระทงยายขนมปัง เวลาลอยไป ให้ให้ปลาในน้ำมันได้กินด้วยเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
ทำไมน้องไม่ซื้อ ฮะน้องมัวแต่หลับเข้ามาขายกระทงยายกับตาก็พากันซื้อ คนละอัน นี่ธูป นี่เทียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะซื้อดอกไม้
ให้หนอนด้วย
แล้วแล้วยายจะประดับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้นั้นด้วย
ให้ ให้มันเต็มให้ฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวยายไม่พาไปนะสวัสดีครับก่อน หันหน้าไปนู่น สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คืนนี้ทาซานกับยายจะไปลอยกระทงนะคะ นี่มีรูปสองอัน
โอ้ น้องโนนอน ให้นอนเลย
ให้น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นก่อนเอาวางไว้เดี๋ยวมันจะเสียอาฟาร์มอาฟาร์มไม่อยากไป อาฟาร์มไม่อยากไปสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน มาทางนี้ท่านผู้ชมไม่เห็น อาสวัสดีครับท่านผู้ชมเย็นนี้ น้องฟาร์มกับน้องทาซานจะไปลอยกระทงกับคุณตาคุณยาย แล้วก็ จะได้ ลอยไปกับแม่น้ำคงคาสิ่งไหนที่ไม่ดีที่สิ่งไหนที่ ทำไม่ดีกับน้ำหรือเล่นน้ำหรืออาบน้ำ ก็ให้เจ้าแม่คงคาอโหสิกรรมให้ลูกหลาน
ฮะ ยายตามพี่ชาย
ยายกับพี่ชาย แล้วก็กันเทรนคืนนี้ลอยกระทงกันนะคะ อะไรอีก จะได้ ปีหนึ่งมีหนหนึ่ง
ให้ป่า
สิ่งไม่ดีก็ ล่องลอยไปในแม่น้ำคงคา สิ่งไหนที่ดีก็เข้ามาในตัว เรา สิ่งไหนที่ชั่วร้าย ก็ให้ผ่านพ้นไปกับวันลอยกระทงจะ
เปลี่ยน
ขึ้นปีใหม่แล้วเหลืออีกเดือนกว่า ก็ให้ชีวิต ราบรื่น มีแต่ความสุขขอให้ถูกลอตเตอรี่กับเขาบ้าง
ยศ
จะได้มีชื่อเสียง <laughs> จะได้ ก็ให้ถูกลอตเตอรี่หรือ
ให้
เลข ท้ายสองตัวสามตัวกับเขาบ้าง สี่ปีจะเข้าห้าปีแล้ว โชคลาภไม่ค่อยมีโอ้ยำแย่ เศรษฐกิจก็ไม่ดี ทำมาหากินอะไรก็ยากจะเดินเล่น ก็กลัวติดโรค จะทำอะไรก็กลัวแต่โรคอย่างเดียว โอ้ชีวิตยำแย่ อยากรักษาคนอยากดูแลคนก็เจอแต่ คนที่ไม่สบายมากหรือยังเป็นมะเร็ง อย่างเรารักษาเขาเป่าให้เขา อย่างเขาก็คือที่พึ่ง ระยะสุดท้าย เขาก็ ลองให้เป่าลองรักษาก็บอกว่า โรคอย่างนี้นะรักษายากแต่บางคนเขาก็บอกว่าคือจะลองทำทุกวิธีทางเพื่อ จะได้ คนไข้จะได้ มีกำลังใจว่าเออทำทุกอย่างให้เขาแล้ว ถ้าทำแล้วก็ไม่ดีขึ้นก็ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ส่วนมาก คนไข้คือจะไม่รู้เขาก็วาดหวังคือครึ่งต่อครึ่งเขาหวังว่าสักวันหนึ่งเขากินยาหายหรือ รักษาเขาหาย อย่างทางหมอเขาก็หมด หมดกำลังใจแล้วว่ายังไงก็ช่วยเขาไม่ได้อยู่แล้วเพราะส่วนมากไป รักษาอย่างมะเร็งตับหรือมะเร็งปอดส่วนมากก็คือตายอย่างเดียว ก็หาวิธีทางทาง บ้านนอกดูบ้างเผื่อจะได้อยู่หรือไม่อยู่เขาก็คือเสี่ยงกันดู อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะคืนนี้ไปลอยกระทงด้วยกันนะคะ
ให้ป่ากินดูอยู่.